บันทึกเล่มนี้จะพาคุณไปทำความรู้จักกับเหล่าตัวละครจากทั่วทุกสารทิศ ไม่ว่าจะเป็นเกม การ์ตูน ภาพยนตร์ หรือ fiction ต่างๆ นี่คือ The Codex บันทึกพิศวง ภายในโลกสุด dark fantasy ของ Berserk ที่บรรดาทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะฆ่าคุณแล้วก็ยำคุณให้เละ ด้วยเหตุนั้นผู้คนที่อยากจะรอดชีวิตภายในโลกสุดแสนโหดร้ายแห่งนี้ พวกเขาจึงจะต้องทำการฝึกฝนตัวเอง หรือไม่ก็ยึดหลักไม่ฆ่าก็ถูกฆ่า แม้มันจะฟังดูโหดร้ายก็ตามนะครับ แต่ว่าผู้คนส่วนใหญ่ที่อยากจะมีชีวิตรอดภายในโลกแห่งนี้ พร้อมกับมีเงินพอกินอิ่มท้อง คนพวกนั้นเขาก็มักจะเป็นทหารรับจ้างกันครับ คอยรับทำงานต่างๆ จะสะอาดหรือสกปรกก็ไม่เกี่ยง แต่ว่าการที่พวกเขาจะเลือกเดินทางนี้ มันก็ไม่ได้หมายความว่าชีวิตของพวกเขาจะปลอดภัยเสมอไป ยิ่งเป็นพวกหมาป่าเดียวดายที่ไม่มีพรรคพวกด้วยแล้ว อย่าหวังเลยครับว่าจะรอด ในตอนที่กรีฟีสเขาได้ตระหนักว่าหนทางในการไปยังความฝันของเขา ไม่ว่าตนเองจะพยายามหรือว่าใช้พรสวรรค์มากแค่ไหน แต่ทว่าแค่เขาคนเดียวมันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสามารถไปถึงปราสาทที่มีแสงส่องแห่งนั้น ด้วยเหตุนี้กรีฟีสเขาจึงได้ทำการรวบรวม รับสมัครพรรคพวกชาวทหารรับจ้างครับ โดยใครก็ตามที่กรีฟีสเห็นว่าสามารถช่วยเขาไปถึงฝันได้ หรือเหล่าบุคคลที่มีศรัทธาในความฝันของเขา กรีฟีสก็จะรับคนเหล่านั้นมาเป็นพวกครับ โดยกรีฟีสได้ให้ชื่อกลุ่มของเขาว่ากองพันเหยี่ยว Band of the Hawk ซึ่งณตอนแรกกลุ่มกองพันเหยี่ยวของกรีฟีสนั้นก็มีกันแค่ไม่กี่คนครับ แต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปสมาชิกภายในกองพันมันก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพราะว่าตัวกรีฟีสนั้นเขาพิเศษครับ ทั้งฉลาดสู้เก่ง วางแผนก็เก่ง แถมด้วยหน้าตาและเสน่ห์ของเขา และที่สำคัญ เขาเป็นผู้ที่มีความฝันที่ชัดเจน และยิ่งใหญ่เกินกว่าที่คนอื่นๆจะกล้าฝันถึงครับ โดยทั้งหมดทั้งมวลนั้น มันก็ได้ทำให้ผู้คนรอบข้างเขาต้องการจะติดตามกรีฟีสไป ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ความฝันของเขาเป็นจริง โดยในเวลาไม่นานนัก กลุ่มกองพันเหยี่ยวของกรีฟีสก็ได้กลายเป็นกลุ่มของทหารรับจ้างมากความสามารถ เป็นกลุ่มที่รวมทหารอันเก่งกาจเอาไว้ มันเลยทำให้เมื่อมีการรบ ฝั่งใดก็ตามที่มีกองพันเหยี่ยวอยู่ข้างกาย ฝั่งนั้นก็แทบจะชนะไปครึ่งหนึ่งแหละครับ แต่แน่นอนว่าเมื่อกลุ่มของเขาสามารถชนะศึกมาได้หลายศึก ชื่อเสียงมันก็จะตามมาครับและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ว่าบางทีมันก็อาจจะเร็วเกินไปด้วยซ้ำ ถึงผมจะบอกไปว่ารับสมัครทหารรับจ้างแต่ว่าจริงๆแล้ว สมาชิกแรกเริ่มของกองพันเหยี่ยวนั้น พวกเขาก็ไม่ใช่ทหารรับจ้างแต่อย่างใดครับ ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาเป็นคนธรรมดาทั้งสิ้นที่แค่พวกเขาอยากจะตามกรีฟิตไปให้ถึงฝันแค่นั้นเอง โดยสมาชิกก่อตั้งของกองพันเหยี่ยวนั้นก็จะประกอบไปด้วยคอกัสหัวหน้ากลุ่มโจรกระจอกกระจอกกลุ่มหนึ่ง พีพิน ชายร่างยักษ์อดีตนักขุดถ่านหิน จูดิว นักแสดงละครสัตว์มากความสามารถ และแคสกาเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง อย่างที่ทุกท่านเห็นครับ ผู้คนเหล่านี้พวกเขาเป็นคนธรรมดามากๆ เป็นคนที่หาเช้ากินค่ำแค่คิดว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีอะไรกินไหมก็เต็มที่แล้วครับ พวกเขาเป็นคนที่ผมไม่อยากจะบอกว่าไม่มีความฝันนะครับ แต่ว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่สามารถฝันได้ต่างหาก แค่เอาชีวิตรอดไปวันๆเนี่ยก็เต็มกลืนแล้ว ด้วยเหตุนั้นเมื่อทั้งสี่ได้พบกับกรีฟีสความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็ดึงดูดทั้งสี่ให้ติดตามไปด้วยครับ แต่ว่าทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเมื่อกรีฟีสได้พบกับทหารรับจ้างคนหนึ่งที่มีชื่อว่ากัส ในตอนที่กองพันเหยี่ยวได้รับงานในการป้องกันป้อมแกริสันในตอนนั้นเมื่องานของพวกเขาสำเร็จลุล่วงกรีฟีสเขาก็ได้ไปเตะตากับทหารรับจ้างเด็กคนหนึ่งครับที่สไตล์การต่อสู้ของเขามันเหมือนกับการฆ่าตัวตาย ซึ่งหลังจากที่พวกเขาออกมาจากป้อมทั้งกรีฟีสและกัสก็ได้พบกันและการเจอกันในครั้งนี้กรีฟีสเขาก็สนใจในตัวกัสเอามากๆครับจนเขาได้เอ่ยปากชวนกัสให้มาเข้ากลุ่มซึ่งตามที่แคสกาได้บอกตั้งแต่มีกลุ่มนี้ขึ้นมาแคสกาก็ไม่เคยเห็นกรีฟีสชวนใครเลยครับแต่ยังไงก็ตามกัสก็ปฏิเสธไปมันเลยทำให้พวกเขาต้องดวลกันครับและถ้าหากกัสแพ้เขาก็จะต้องเข้าร่วมกองพันเหยี่ยวซึ่งผลการดวลนั้นก็อย่างที่ทุกท่านทราบครับกัสเขาแพ้อย่างราบคาบมันเลยทำให้กัสไม่มีทางเลือก โดยเมื่อเวลาผ่านไปกัสกับกรีฟีสทั้งคู่ก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับและด้วยความเก่งกาจของเขามันก็ได้ทำให้กัสสามารถขึ้นเป็นหัวหน้าหน่วยได้ในเวลาไม่นานและอาจจะเรียกได้ว่าในตอนที่กองพันเหยี่ยวได้กัสมาเข้าร่วมพวกเขาก็ได้กลายเป็นกองทหารรับจ้างที่ไม่มีวันแพ้เลยแหละครับและณจุดหนึ่ง ชื่อเสียงที่มันมากมายมหาศาลของพวกเขาก็ได้ไปเข้าหูของราชามิดแลนด์เข้าครับ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของจุดจบของกองพันเหยี่ยว เนื่องจากความสำเร็จของกองพันเหยี่ยวที่พวกเขาสามารถจัดการกับกองอัศวินแกะดำของทูดอร์ได้ราชามิดแลนด์จึงได้นำกองพันเหยี่ยวเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพครับและแต่งตั้งกริฟิธเป็นวิสเคา ซึ่งหลังจากความสำเร็จที่พวกเขาสามารถจัดการกับอัศวินวาฬน้ำเงินของทูดอร์ได้ราชามิดแลนด์ก็ได้ให้กองพันเหยี่ยวเข้าร่วมการต่อสู้กับอาณาจักรทูดอร์ครับที่สมรภูมิดอเล่โดยพวกเขาได้รับหน้าที่ไปยึดป้อมดอเร่กลับคืนมาครับแต่ว่าพูดง่ายทำยากเนื่องจากตัวป้อมดอเร่นั้นมันตั้งอยู่ในชายแดนระหว่างสองอาณาจักรและมันก็อยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆของสงครามจนเรียกได้ว่าถ้าหากมิดแลนด์สามารถยึดป้อมดอเร่กลับคืนมาได้การที่เรียกนั่นว่าคือชัยชนะมันก็ไม่แปลกเลยครับ แต่ว่าด้วยความที่มันสำคัญมากถึงขนาดนั้นทูดอร์จึงได้จัดตั้งกำลังคนประจำไว้ที่นั่นมากกว่า สามหมื่น นายพร้อมกับกองอัศวินแรดม่วงกองอัศวินที่ได้ชื่อว่าเก่งกาจมากที่สุดของทูดอร์ก็ประจำอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกัน และด้วยความแตกต่างของกำลังคนที่ฝั่งกองพันเหยี่ยวและมิดแลนด์มีแค่ ห้าพัน คนเท่านั้นมันเลยเป็นไปไม่ได้เลยครับที่พวกเขาจะชนะ แต่ว่าด้วยแผนการของกรีฟีสและความเก่งกาจของกัสมันก็ได้ทำให้พวกเขาสามารถยึดป้อมโดเล่กลับคืนมาได้ครับเป็นการจบสงครามหนึ่งร้อยปีไปโดยปริยาย ซึ่งด้วยความสำเร็จที่มันมากมายมหาศาลขนาดนั้นมันเลยทำให้ราชามิดแลนด์ได้เลื่อนขั้นให้พวกเขาครับนำพวกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพของอาณาจักรอย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อกองอัศวินฟินิกซ์ขาวและเลื่อนขั้นกรีฟีสเป็นแม่ทัพ ซึ่งระหว่างงานฉลองความสำเร็จนี้กรีฟีสก็ได้ขอให้กัสทำงานสกปรกให้กับเขาครับโดยการจัดการศัตรูทางการเมืองของเขารวมถึงสังหารราชินีแห่งมิดแลนด์ด้วยการเผาทั้งเป็น หนึ่งเดือนหลังจากนั้นกัสเขารู้ดีว่าการใช้ชีวิตแบบนี้มันไม่ใช่สำหรับตัวเขาครับกัสเลยเลือกที่จะขอออกจากกองพันแม้บางคนจะมองว่าสิ่งนี้มันคือการทิ้งกรีฟีสไปแต่จริงๆแล้วกัสเขาอยากออกไปตามหาความฝันของตัวเองครับเพื่อที่วันหนึ่งเขาจะสามารถยืนเคียงข้างกรีฟีสได้อย่างเต็มภาคภูมิแต่ทว่ากรีฟีสก็ไม่ยอม กัสเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาเป็นคนที่กรีฟีสยอมเสี่ยงชีวิตเสี่ยงความฝันของตัวเองเพื่อช่วยเขาเพราะงั้นเขาจึงไม่อยากเสียกัสไปครับทั้งสองจึงเลือกที่จะดวลกันอีกครั้งหนึ่งและในครั้งนี้กัสก็ได้เป็นฝ่ายชนะ ทำให้กรีฟีส ต้องจำใจปล่อยกัสไปและในคืนนั้นกรีฟีสที่แตกสลายเขาได้ไปหาเจ้าหญิงชาลอตครับและมีเพศสัมพันธ์กับเธอด้วยเหตุนั้นทั้งกรีฟีสและกองพันเหยี่ยวจึงถูกจับในข้อหากบฏ ซึ่งแม้ทั้งกองพันจะสามารถหนีไปได้ครับแต่ว่ากรีฟีสเขาก็ไม่ได้หนีตัวเขาโดนจับไปทรมานที่ข้างใต้หอคอยแห่งการกำเนิดใหม่ ซึ่งมันเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีที่กรีฟีสได้โดนทรมานอยู่ที่นั่น โดยหลังจากที่กัสรู้ข่าวเขากับกองพันเหยี่ยวที่เหลือก็ได้รีบเข้าไปพาตัวกรีฟีสหนีออกมาทันทีครับ ซึ่งในตอนที่กัสได้เห็นสภาพของกรีฟีสในตอนนั้น แม้แต่แคสกาเขาก็ห้ามไม่ให้เธอเข้ามาครับเอ็นร้อยหวายถูกตัดทำให้เขาไม่สามารถยืนหรือจับดาบได้ผิวหนังบางส่วนถูกถลกออกลิ้นถูกตัดใบหน้าถูกกรีดกรีฟีสที่เป็นจุดยึดเหนี่ยวของกองพันเหยี่ยวตอนนี้ได้ถูกทำลายไปแล้ว จากนั้นกัสพร้อมกับคนอื่นๆก็ได้รีบพากรีฟีสหนีทันทีครับซึ่งเมื่อราชามิดแลนด์ได้ทราบข่าวเขาก็ได้จ้างวายหนึ่งในสาวกไปตามตัวกลับมาทันทีโดยในตอนที่กองพันเหยี่ยวกับวายได้สู้กันแม้มันจะทรหดอยู่ไม่น้อยนะครับแต่ว่าพวกเขาก็สามารถผ่านมาได้ด้วยความช่วยเหลือของซอสสาวกตนแรกที่พวกเขาเจอและหลังจากนั้นทั้งกองพันเหยี่ยวก็ได้เริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆครับพวกเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อโดยส่วนหนึ่งอยากติดตามกัสไปแคสกาก็ด้วยแต่ว่าในตอนที่แคสกาได้เห็นสภาพร่างของกรีฟีสเธอก็ไม่สามารถทิ้งเขาไปได้ครับ แคสกาเธออยากให้กัสไปครับเธอไม่อยากให้ความฝันของกัสแตกสลายไปพร้อมกับกองพันเหยี่ยว โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากรีฟีสได้ยินหมดทุกอย่าง ในตอนที่แคสกาได้เปลี่ยนผ้าพันแผลกับกรีฟีสกรีฟีสเขาก็พยายามข่มขืนเธอครับเพราะเขาคิดว่ากัสคือผู้ที่พรากทุกอย่างไปจากเขาเขาเลยอยากจะพรากคนรักของกัสไปบ้างแต่ว่าสภาพร่างของเขาในตอนนี้มันก็ทำอะไรไม่ได้เลยครับทำให้แคสกาเธอได้แต่กอดเขาเอาไว้ด้วยน้ำตา หลังจากนั้นด้วยความสมเพชตัวเองกรีฟีสเขาก็ได้ขับรถม้าไปครับและไปตกอยู่ที่ทะเลสาบบริเวณใกล้เคียงกรีฟีสได้พยายามจบชีวิตตัวเองที่นั่นแต่ว่าสภาพร่างของเขาในตอนนี้แม้จะทำอย่างนั้นเขายังทำไม่ได้เลยครับ โดยในตอนที่เลือดของเขาได้ไหลไปโดนเบลิสีแดงที่ลอยมากับน้ำมันก็ได้ทำให้สุริยคราสเริ่มขึ้น ซึ่งในระหว่างสุริยคราสมันก็ได้ทำให้กริฟฟิธได้ทราบว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วครับโดยสิ่งที่มันอยู่เหนือขึ้นไปเกินความเข้าใจของมนุษย์ ทั้งเรื่องที่กริฟฟิธมีความฝันอันยิ่งใหญ่การพังทลายของเขาและสมาชิกทุกคนภายในกองพันเหยี่ยวกริฟฟิธเขาได้ข้อเสนอให้มาเป็นหนึ่งใน God Hand ครับกลุ่มปีศาจที่มีพลังอำนาจมหาศาลโดยแลกกับการสังเวยสมาชิกภายในกองพันเหยี่ยวทุกคนแต่ว่า God Hand ก็ไม่ได้บังคับเขานะครับบอกแค่เพียงว่า ถ้าเขาไม่รับมันเขาก็แค่ต้องปล่อยตัวให้คนอื่นดูแลไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขภายใต้ความฝันที่พังทลาย ด้วยเหตุนั้นกริฟฟิธจึงได้ยอมรับมันครับเพื่อไปตามความฝันของเขาแล้วกริฟฟิธยอมทุกอย่างแม้แต่การสละชีวิตพวกพ้องของเขาหรือความเป็นมนุษย์ของเขาเอง ในตอนที่เขาได้กล่าวถวายกริฟฟิธเขาได้กลายเป็นเฟมโตสมาชิกคนสุดท้ายของ God Hand ครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นกริฟฟิธเขาจะต้องรับรู้ถึงความเจ็บปวดของสมาชิกภายในกองพันเหยี่ยวทุกคนก่อน สมาชิกภายในกองพันเหยี่ยวทุกคน พวกเขานั้นมีชะตากรรมในการเป็นเครื่องสังเวยอยู่แล้วครับ ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนจุดนี้ไปได้ โดยในตอนที่กรีฟีสได้กล่าวถวาย เหล่าบรรดาสาวกที่อยู่ภายในนั้น ก็ได้พุ่งไล่กินสมาชิกภายในกองพันเหยี่ยวทุกคนครับ แต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของอัศวินกะโหลก มันเลยทำให้มีเพียงแค่กัสกับแคสกาเท่านั้นที่สามารถรอดมาจากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้มาได้ โดยพวกเขาทั้งคู่ได้ถูกพามาหาริเคิร์ที่อยู่ด้านนอกครับ และถูกพาไปรักษาตัวที่บ้านของโกโด ซึ่งที่นั่นด้วยความที่ริเคิร์เขาไม่รู้อะไรเลยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น รู้แต่เพียงว่าทุกคนได้ตายไปหมดแล้ว ด้วยเหตุนั้นริเคิร์เขาจึงได้สร้างสุสานขึ้นมาครับ เพื่อระลึกถึงเพื่อนและสมาชิกภายในกองพันเหยี่ยวทุกคน โดยเขาได้นำดาบหลายสิบหลายร้อยเล่มมาปักเอาไว้ ก่อนที่ต่อมา ที่นั่นจะเป็นที่รู้จักในชื่อเทือกเขาแห่งดาบ Hill of the Swords เป็นการสิ้นสุดแบบไม่มีวันกลับมาครับ เหมือนกับโปรโมชั่นของ Ophtus ถึงโปรโมชั่นเปิดตัวแว่นกรองแสงรุ่น Exalted Stainless Steel จะหมดไปแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณภาพแว่นลดลงครับ ผมเชื่อว่าทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าแว่นกรองแสงของ Ophtus มันมีสรรพคุณยังไงบ้าง แต่ผมขอเน้นจริงๆนะครับว่า ถึงขาแว่นรุ่น Exalted มันจะบาง แต่มันยืดหยุ่นและทนกว่าที่เห็นมากๆครับ เพราะงั้นซื้อมาแล้วอยู่นานแน่นอนครับ เผลอๆนานกว่าชีวิตของสมาชิกกองพันเหยี่ยวด้วยซ้ำ ใครที่สนใจก็สามารถไปสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage OPHTUS และถ้าใช้โค้ด Codex ก็รับส่วนลดกันไปเลยครับ หนึ่งร้อย บาท สองปีผ่านไป กรีฟีสที่ตอนนี้เขาได้กลายเป็นเฟมโตไปแล้ว เขาก็ได้กลับมาจุติในร่างกรีฟีสอีกครั้งหนึ่งครับ ภายใต้พิธีการกำเนิดใหม่ที่เมืองอัลเบียน คือในตอนที่กรีฟีสเขาได้เป็นเฟมโต เขาไม่มีร่างเนื้อนะครับ ด้วยเหตุนี้ถึงเขาจะมีพลังอำนาจเยอะก็จริง แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถยุ่งเกี่ยวกับโลกกายภาพได้โดยตรงครับ ซึ่งการกำเนิดใหม่ในครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้กรีฟีสเขามีร่างเนื้อขึ้นมา ทำให้เขาสามารถไล่ตามความฝันของเขาต่อได้ โดยก่อนหน้านั้น ซอสสาวกที่กรีฟีสได้เจอเป็นครั้งแรก และเป็นสาวกที่ได้เข้ามาช่วยเขาจากวาย ในตอนนี้ด้วยความแข็งแกร่งของซอสครับมันก็ได้ทำให้เขาไร้ซึ่งเป้าหมายและความต้องการใดๆครับ มนุษย์ธรรมดานั้นอ่อนแอเกินกว่าที่เขาจะสู้ด้วย สาวกตนอื่นก็ไม่ได้เก่งอะไร มีเพียงแต่กัสกับอัศวินกะโหลกเท่านั้นที่พอสู้กับเขาได้อย่างสมน้ำสมเนื้อ ในตอนที่ซอสเขาได้ครุ่นคิดเรื่องราวพวกนี้ เขาก็ได้เผลอหลับไปครับ และภายในความฝันนั้น ซอสก็ได้เห็นนิมิตของเหยี่ยวแห่งแสง ที่ได้มาบอกให้เขาไปที่อัลเบียน เพราะว่าความปรารถนาของเขาอยู่ที่นั่น ในตอนที่ซอสได้เห็นเหยี่ยวแห่งแสง เขาก็ทราบทันทีครับว่ามันแข็งแกร่งมากขนาดไหน และความปรารถนาของเขา มันก็ไม่มีอะไรอื่นนอกจากได้ปะมือกับผู้ที่แข็งแกร่ง เขาเลยใช้โอกาสนี้ พุ่งเข้าโจมตีเหยี่ยวแห่งแสงทันทีครับ แต่ว่าซอสก็ได้โดนเหยี่ยวแห่งแสงสวนกลับหันเข้าไปสองซี่ ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมา และพบว่าบนหัวของเขามีบาดแผลเกิดขึ้น โดยในตอนที่ซอสได้พบกับกรีฟีสที่อัลเบียน ในตอนนั้นแค่เขาได้มองเห็นกรีฟีสซอสก็สามารถรับรู้ได้ถึงความแข็งแกร่งของเขาครับ มันเลยทำให้ซอสคุกเข่าถวายตัวรับใช้ ซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการกำเนิดใหม่ของกองพันเหยี่ยวครับ กองพันเหยี่ยวใหม่ในคราวนี้หลังจากที่เฟมโตได้กลับมาเกิดเป็นกรีฟีสอีกครั้งเหล่าบรรดาสาวกจากทั่วมิดแลนด์ก็ได้เห็นนิมิตของเหยี่ยวแห่งแสงครับบอกถึงตัวตนที่แข็งแกร่งแต่ว่ากองพันเหยี่ยวนี้ก็ไม่จำกัดอยู่แค่พวกสาวกเท่านั้นนะครับแต่มันรวมถึงมนุษย์ด้วยคือใครก็ตามที่เห็นและศรัทธาในตัวของกรีฟีสพวกเขาก็จะติดตามกรีฟีสไปครับแต่ว่าสมาชิกที่สำคัญส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสาวกกันทั้งนั้น มีมนุษย์แค่ไม่กี่คนเองครับที่มีชื่ออยู่ในกองพันเหยี่ยว หลังจากที่กรีฟีสได้ยอมรับการรับใช้ของซอสแล้วกรีฟีสก็ได้บอกให้ซอสพาเขาไปที่เทือกเขาแห่งดาบครับเพื่อดูว่าตนยังรู้สึกอะไรกับการตายของพวกพ้องไหมซึ่งคำตอบที่ออกมาจากปากของเขาก็คือไม่ครับ บอกว่าตนเป็นอิสระแล้วแต่ว่าการกระทำของเขามันก็สวนทางกันครับในระหว่างที่ซอสกับกัสสู้กันมันก็มีหินถล่มลงมาครับและกรีฟีสก็ได้เข้ามาปกป้องแคสกาที่อยู่ในบริเวณนั้น และหลังจากที่กรีฟีสได้ทราบแล้วว่าตนไม่รู้สึกผิดอะไรกับการตายของพวกพ้องกรีฟีสก็ได้บอกกับกัสว่า เขาจะไปไล่ตามความฝันของเขาต่อครับและกัสก็ควรจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกถ้ากัสเป็นเพื่อนของเขาจริงกัสควรรู้อยู่แล้วครับ ซึ่งหลังจากที่กรีฟีสได้ออกไปกรีฟีสก็ได้มาที่เมืองเชดครับเพื่อปลดปล่อยเมืองเมืองนี้จากการรุกรานของคูชานซึ่งที่นั่นมันก็เป็นที่ที่เขาได้พบกับสาวกคนอื่นๆครับที่ได้ตามคำทำนายมาพร้อมถวายการรับใช้แก่กรีฟีสโดยสาวกที่อยู่ที่นั่นไม่รวมซอสนะครับก็มีโรคัส รักชา แล้วก็กุนเบล โดยโรคัสเขาคืออัศวินพลหอกครับที่มีฉายาว่าอัศวินแห่งแสงจันทร์และยังเป็นผู้ช่วยด้านการเมืองของกรีฟีสด้วย โดยร่างปีศาจของเขา คือปีศาจที่คล้ายกับเซนทอร์ครับแต่ผิวหนังมีลักษณะเป็นเกราะของอัศวินมีความโค้งแหลมเหมือนพระจันทร์เสี้ยว รักชาคือหนึ่งในนักฆ่าภายในเผ่าบากิราคะที่เขาได้ถูกเนรเทศออกมาครับโดยเป้าหมายของเขามีเพียงหนึ่งเดียวคือการได้ตัดหัวของกรีฟีสครับแต่จนกว่าจะถึงวันนั้นเขาก็จะคอยช่วยกรีฟีสครับ กรุนเบลใช้ร่างยักษ์ที่มีจุดเด่นเป็นเกราะรูปทรงมังกร โดยร่างปีศาจของเขา คือมังกรคริสตัลครับ โดยนอกจากสาวกสามคนนี้แล้วก็จะมีเออร์ไวครับที่เขาเข้ามาเสริมในภายหลังโดยเออร์ไวนั้นเขาเป็นสาวกที่มีความเก่งกาจในเรื่องธนูครับมันเลยทำให้เขาได้ตำแหน่งเป็นกัปตันของพลธนูไปครับโดยร่างปีศาจของเขา คือครึ่งคนครึ่งสัตว์ที่เออร์ไวใช้เขาสัตว์ที่อยู่ด้านหน้าเป็นธนู ซึ่งหลังจากที่กรีฟีสได้มีกองพันเหยี่ยวใหม่เป็นของตัวเองแล้วเขาก็ได้ไล่ปลดปล่อยเมืองต่างๆไปเรื่อยๆครับเหมือนกับตัวเองเป็นกองกำลังต่อต้านคูชาน คือในตอนแรกกองพันเหยี่ยวใหม่เนี่ยก็ยังคงมีแค่สาวกเท่านั้นครับแต่ว่าหลังจากที่โซเนียแล้วก็มูวูฟเฟลมได้เข้าร่วมด้วย มันก็ได้ทำให้กองพันเหยี่ยวใหม่มีกองกำลังของมนุษย์เพิ่มเข้ามาครับ โดยหลังจากนั้นกองพันเหยี่ยวพวกเขาก็ได้ไปช่วยเจ้าหญิงชาลอตครับจากกานิชกะเพราะว่าวิธีเดียวที่กานิชกะจะสามารถครองมิดแลนด์ได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดนั้นก็คือการแต่งงานกับเธอครับแล้วก็ทำให้เธอท้องแต่ว่าหลังจากที่กานิชกะได้ทราบว่าชาลอตเป็นคนรักของกรีฟีสเขาจึงยังไม่ทำโดยทันทีครับ โดยหลังจากที่กรีฟีสได้ตัวเจ้าหญิงชาลอตแล้วพวกเขาก็เคลื่อนตัวไปที่เมืองท่าเวอร์เทเนสต่อครับโดยที่นั่นทั้งกรีฟีสและกานิชกะก็ได้เผชิญหน้ากันครับ แต่ว่า ไม่ว่าสาวกจะเก่งขนาดไหนแต่มันก็ไม่สามารถเทียบกับก็อดแฮนได้ครับกรีฟีสได้บอกว่าพวกเขาทั้งคู่ควรจะไปตัดสินกันที่วินดัมซึ่งกานิชกะก็ยอมครับก่อนที่เขาจะถอยทัพไปโดยหลังจากที่กรีฟีสสามารถขับไล่กองทัพคูชานออกไปจากเมืองท่าเวอร์เทนิสได้แล้วเจ้าหญิงชาลอตเธอก็ได้บอกกับคนอื่นๆว่ากรีฟีสคือบุคคลที่เธอจะอภิเษกด้วย และนอกจากนั้นท่านสังฆราชเขาก็ได้บอกกับทุกคนว่ากรีฟีสคือเหยี่ยวแห่งแสงตามคำทำนายครับ ซึ่งด้วยเหตุนั้นมันก็ได้ทำให้เหล่าผู้คนมากมายได้ยกย่องปีศาจในคราบมนุษย์ผู้นี้เป็นผู้ปลดปล่อยไปโดยปริยายครับ โดยที่วินดัมด้วยความอัปยศที่กานิชกะได้รับมันจึงได้ทำให้กานิชกะจุติครั้งที่สองครับโดยการหย่อนตัวเองลงไปในเบฮิลิตเทียมทำให้เขากลายเป็นปีศาจสูงเสียดฟ้าแต่ว่าถึงจะขนาดนี้แล้วเขาก็ยังไม่สามารถต่อกรกับก็อดแฮนได้อยู่ดีครับกรีฟีสได้สั่งให้ซอสพาเขาบินขึ้นไปบนหัวของกานิชกะก่อนที่เขาจะปลดปล่อยร่างปีศาจของตัวเองกลายเป็นเฟมโตซึ่งที่นั่น ในตอนที่เขากำลังจะปลิดชีพกานิชกะอัศวินกะโหลกก็ได้โผล่มาครับหวังจะใช้โอกาสนี้ในการลอบสังหารแต่ว่าเฟมโตก็ทราบเรื่องนี้ดีอยู่แล้ว เขาได้ทำการหักเหคมดาบจากดาบแห่งการสั่นพ้องไปที่กานิชกะครับ เป็นการสังหารเขาพร้อมทำให้รอยแยกขนาดใหญ่เกิดขึ้นมาเชื่อมต่อโลกกายภาพและโลกแห่งจิตวิญญาณเข้าด้วยกันกลายเป็นแฟนตาเซีย ซึ่งหลังจากที่ทุกอย่างจบลงโลกในตอนนั้นมันก็อันตรายต่อมนุษย์มากมายหลายเท่าครับมีทั้งมังกรโทรไฮด้าอยู่เต็มไปหมด กรีฟีสจึงได้นำขบวนกองทัพและประชาชนไปที่เมืองเมืองหนึ่งที่ปรากฏขึ้นมาภายในพื้นที่บริเวณเมืองวินดัมโดยเขาได้เรียกเมืองเมืองนี้ว่าฟาลโคเนีย ซึ่งที่แห่งนี้มันก็ได้กลายเป็นอาณาจักรของกรีฟีสไปโดยปริยายครับเสมือนความฝันของเขาไม่ได้ถูกเติมเต็มและสำเร็จลุล่วงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ทว่ากรีฟีสก็ยังไม่ยอมหยุดแค่นี้ครับเขาอยากไปให้สูงมากกว่านี้ โดยเขาได้บอกแผนการที่จะขยายดินแดนของมนุษย์ออกไปเป็นอาณาจักรแห่งที่สองสืบทอดเจตนารมณ์ที่ล้มเหลวของกษัตริย์ไกซริกทำให้กองพันเหยี่ยวใหม่ในตอนนี้ได้มีเป้าหมายในการขยายอำนาจของฟาโคเนียไปทั่วทุกสารทิศครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของกองพันเหยี่ยวนะครับ Band of the Hawk ตามตรงมันมีข้อมูลเยอะกว่านี้มากนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วมันก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยทั้งนั้นผมว่าไปอ่านเอาเองเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับ ใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยส่วนถ้าใครท่านใด มีตัวละครในดวงใจอยากให้ผมทำสรุปข้อมูล Star The Codex ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้และผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่สนับสนุนเข้ามา สำหรับวันนี้ The Codex ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ